ท่านพุทธบริษัทจันารตั้งใจสมาทานสปฏิยานตนเป็นพุทธามกชนคือบุคคลผู้นับถือพระพุทธศาสนาดังต่อไปนี้ระหังสมาสัพุทโธภควาพุทังภควันตังภิวาดิมิข้าขอนมัสการ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นจอมพระอรหันต์ด้วยความเคารพสวาคาตูพระกวตาธโมธรรมนามสามิข้าขอนามเสกการพระธรรม คำสั่งสอนของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยความเคารพและจะปฏิบัติตามคำสั่งสอนทุกเรื่อรตลอดชีวิตสุปฏิบันโนภควาโตสาวกสังโฆสังขังนมามิ ข้าขอนมัสการพระสงฆ์ข้าขอนมัสการพระสงฆ์สาวกสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยความเคารพด้วยความเคารพนโมตัสสะนโมตัสสะภะคะวตุพระครวตอะระหะโตอะระหะ สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าขออนุสการ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นพระหันพระองค์นั้น,งงน,นด้วยความเคารพพุทธทางสรนสรนังคฉามิข้าขอถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึงพ่งตลอดชีวิต,ต ธรรมสระนังขฉามิข้าขอถึงพระธรรมธรรสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งและจะปฏิบัติตามพระธรรมนั้นตลอดชีวิตสังคังสระนังคขฉามิข้าขอถึงประสงค์ สาวกาวของพระพู้มีพระภาคเจ้าเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต,ต,ลวตและพวกข้าพุทธเจ้าทั้งหลายจะปฏิบัติทางกายกวาจา,ลจาและใจะใใตามคำแนะนำของสมเด็จพระสัมมา,มาสัมพุทธเจ้า ดังต่อไปนี้ตลอดชีวิตปฏิบัติทางกายหนึ่งจะมีจิตเมตตาคือความรักกรุณาคือความสงสารในบุคคลและสัตว์ทั่วไปไม่ทำและอันไหนเไม่ฆ่า และไม่ทำร้ายร่างกายุ้ยคนและสัตว์ตลอดชีวิตสองจะมีอารมณ์พอใจจะเพาะทรัพย์ฝินเตียหามันได้โดยชอบธรรมไม่ยื้อแย่งไม่ลักขโมย ทรัพย์สินของคนอื่นตลอดชีวิตสามจะมีอารมณ์พอใจเฉพาะคู่ครองของตนไม่ยืแย่งสามีปัญญาและคนรักของผู้อื่นตลอดชีวิตสี่จะทรงสติ คือความระลึกได้ไดสำพัญญะคือความรู้ตัว,ว,ตวให้สมบูรณ์มไม่เลอะเ,เ,เลือนเสมอโดยไม่ดื่มสุรา,ราและมีไร,แล,ไรและไม่เล่นการพรนันทุกประเภทตลอดชีวิต,ต ปฏิบัติทางวาจาหนึ่งจะไม่พูดปดคือวาจาไม่ตรงตามความเป็นจริงตลอดชีวิตสองไม่พูดวาจาหยาบคายให้เป็นที่สะเทือนใจของบุคคลผู้รับฟังจะพูดแต่วาจาไพเราะ

จะไม่พูดวาจาที่ไม่เป็นประโยชน์วาจาใดที่เป็นประโยชน์แก่ผู้รับฟังแจ่พูดเฉพาะวาจานั้นตลอดชีวิตปฏิบัติทางใจคือความรู้สึกนึกคิดหนึ่งไม่คิดอยากได้ ทรัพสมบัติของผู้อื่นตลอดชีวิตสองไม่คิดประทุษร้ายผู้อื่นตลอดชีวิตสามมีความเห็นถูกคือมีความเห็นว่าคำปฏิญาณทั้งหมดที่กล่าวมาแล้ว และ,ะลและจะกล่าวต่อไปเป็นคุณธรรมที่มีคุณเลิศเป็นเิศเป็น aro aro เหตุให้เกิดความสุขและปฏิบัติแจะปฏิบัติตามธรรนั้นแลจะปฏิบ right ัติตามธรรมนั้นตลอดชีวิตทำสี่ประการที่ข่าจะปฏิบัติต่อไปอีกคือหนึ่งทานการให้ คือการสงเคราะห์สิ่งกันอะกันเพื่อสร้างความรักเพื่อสร้างความรักความสามัคคีค

ตลอดชีวิตสามจะช่วยเหลือการงานของเพื่อนร่วมงานหรือร่วมคณะที่เกินความสามารถของเพื่อนตลอดชีวิตสี่ จะทำตนเสมอกับเพื่อนไม่ถือตนว่าดีกว่าเขาเราเสมอเขาเพื่อเราเลวกว่าเขาทำสี่ประการนี้เป็นปัจจัยเกิดความรักของเพื่อนและของผู้พบเห็นถ้าจะปฏิบัติตาม ทำสี่ประการนี้ด้วยดีตลอดชีวิตพรมมีหารสี่พรมมีหารสี่นี้เป็นธรรมที่ทำคนให้เป็นใหญ่ในความดีบุคคลผู้ใดถ้าไรการปฏิบัติในพรหมิหารสี่เป็นปกติแล้ว จะมีอายุเท่าไรมีรมตำแหน่งหน้าที่ขนาดไหนมียศถาบรรดาศักดิด์สูงสกจากเพียงไรก็ตามข้าพุทธเจ้า,า,จายังถือว่า,วาผู้นั้นเป็นคนเลวไม่ควรครบ <c oughs> ไม่ควรนับถือ,นนถอไม่ควรแสดงความเคารพ พวกข้าทั้งหลายจะปฏิบัติตามพรหมิหารสีนี้ตลอดชีวิตเพื่อเป็นคนดีของพระพุทธเจ้าคือหนึ่งเมตตาความรักในบุคคลและสัตว์เสมอที่ความรักตนตลอดชีวิตสองกรุณา ความสงสารในบุคคลและสัตว์จะมีความสงสารในบุคคลและสัตว์ทั่วไปถ้าไม่เกินวิสัยที่จะช่วยได้จะช่วยเขามีความสุขตลอดชีวิตสามมุทุตามีจิตอ่อนโยน ไม่ช้าด้่เสียใครเมื่อเห็นเขาได้ดีจะพยายามทำตามความดีนั้นเพื่อรับผลความดีนั้นเหมือนเขาสี่อุเบกขาถ้าสิ่งใดเกินวิสัยที่จะช่วยเหลือผู้มีทุกข์ได้จะไม่ซ้ำเติม ให้ผู้นั้นทุกยิ่งขึ้น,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 นจะวางเฉยไว้ก่อน,อนถ้าโอกาส,ากาสที่จะช่วยมียมเราจะพึงช่วยเขา,าผู้นั้นให,ใ,หให้ได้รับความสุขทันทีนหลังจากนี้ต่อไปขอให้บรรดาท่านทั้งหลายตั้งใจสมาทานเป็นกรรมฐานอ,อ,อิมาหังภะกวา าตภาวังตุมหากางปริจจฉามิข้าแต่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอมอบกายไหวชีวิตแด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดชีวิตตอนนี้ไปเข้าพเจ้าทั้งหลาย วาตอนนี้ไปข้าพเจ้าทั้งหลายข้เจ้าทั้งหลายจะขอเปลเ่งวาจวาน,น,นะคับทีวอนวรซึ่งเป็นกิเลสหยาบทำบรรยายถอยหลังเพื่อหวงังพระนิพพานังพรนิพพดังต่อไปน,นี้อไปนาธรรมเลวห้าประการวหประการที่ทำให้ฌานให้ฌานและปัญญายไม่เกิด ถ้าขอระงับถ้าขอระอนั้นาธรรมนั้นไม่มีในใจเพื่อมักผลนิพ่ผลนิพพานเฉพาะเวลาทำสมาธิสมาธิอาธรารมห,ห้าประการคือหนึห่ง

คือความเลวห้าประการนี้ะนจะไม่ยอมให้มีในจิตของข้าพเจ้าขณะทำรรมสมาธิและข้าทั้งหลายขอตัดสินใจ,ต,นใจตามความเป็นจริงที่พระพุทธเจ้าต้องการ,ร,าการดังต่อไปนี้นหนึ่ง,งเกิดเป็นมนุษย์ มีแต่ความทุกข์เราไม่ต้องการเกิดปกเดป็นมนุษย์อีกสองเกิดเป็นเทวดา,ดวดาหรือพรหมมีความสุข,สขแต่อยู่ไม่ได้นาน,ต,น,านต้องมาลงมาเกิดเป็นมนุษย์หรือเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือบางทีก็ไปเกิดเป็นสัตว์นรก ข้าไม่ต้องการเกิดเป็นเทวดาหรือผมเมื่อร่างกายนี้พังเมื่อไรข้าขอไปนิพพานแห่งเดียวตอนนี้ไปเข้าไปเรื่องมีเวลาเหลือสิบนาทีก็จะขออีิบายความมุ่งหมายที่นำข้อนี้คำปฏิญาณของเพื่อพระพุทธเจ้า ตอนนี้แปว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่างหลายทุกคนถือว่าเป็นพุทธมามะกะคำว่าพุทธมามะกะนี่แปลว่าผู้นั่งใกลพุทธศาสนาหรือว่าผู้เข้าถึงพระพุทธศาสนาและนับถือพุทธศาสนาคนที่นับถือพระพุทธศาสนาจริงๆทุกคนจะต้องไม่ละเมิดความดีหรือไม่ทำความชั่วตามที่กล่าวมาแล้ว ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพระพุทธเจ้าต้องการให้ทุกคนเท่าถึงซึ่งพระนิพพานเพราะการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีไม่มีความสุขจริงเป็นมนุษย์เต็มด้วยความทุกข์ตลอดชาติเป็นเทวดาหรือพรหมมีความสุขก็จรแหล่แต่ถือว่าเราไม่สามารถจะทรงชีวิตตลอดกาลได้เมื่อบทบุญวาสนาบรารมีก็ต้องกลับมาเกิด อาศัยที่เราทำความชั่วไว้ก่อนเวลาจะตายเราเรารับผลความดีทีหลังเมื่อตายแล้วไปเป็นเทวดาท่าพผมเมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาเกิดเป็นตะกรเป็นมนุษย์ถ้าบาบาปน้อยหน่อยถ้าบาปน้อยมากหน่อยก็ต้องลงอบายภูมิเป็นสันนรกเป็นต้นแะเนั้นการที่บรรดาเป็นพุทธศาสนิกชนปฏิญาณตนเป็นพุทธมามะกะ คือบุคคลผู้ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าให้ปฏิบัติตามกรรมที่กล่าวมาและทั้งหมดเ <c oughs> พื่อการปริยาญตนตามที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดผนที่จะพึงรับจริงๆถ้าทําได้ครบถ้วนก็คือพระโสดาบันกับสกิทาคามีถ้ามีอารมณ์จิตเข้มแข็งแล้วก็สามารถจะเป็นพระอนาคามีได้ ถ้ามีปัญญาแจ่มใสใช้ความฉลาดเขับระคับประของเราก็เป็นพระอรหันต์ได้แต่ได้ว่าถ้าบุคคลใดมีความมั่นคงจริงๆในเหตุที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดอย่างน้อยที่สุดทุกคนจะเป็นปะโสดาบัน,นสกิธาคามีชื่อว่าเราผู้เข้าถือก็แสซึ่งพระนิพพานมีหวังพระนิพพานได้แน่นอนจะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ที่รับฟังและปฏิญาณตนแล้วให้ทุกคนปฏิบัติตามคำปฏิญาณให้ครบถ้วนทุกประการอย่างน้อยที่สุดถ้ามีศรัทธาเบาท่านก็ไม่ต้องไปเกิดเป็นสัตว์นรกจะเกิดได้เป็นเทวดาหรือพรหมเท่านั้นถ้าหมดบุญวาสนาบรารมีมาเกิดเป็นมนุษย์การที่มีจิตเมตตาไม่ฆ่าสัตว์แต่ชีวิตจะเป็นปจัจจัยให้เกิดเป็นคนสวย การไม่ลักไม่ขบยของเขาจะเป็นปัจจัยให้มีความร่ำรวยในชีวิตการที่ไม่ละเมิดสามีพัญญาและคนรักขับบุคคลอื่นจะเป็นปัจจัยให้คนในปกครองว่าง,ง่ายสอยง,ง่ายอยู่ในอวาตการที่ไม่พูดมุสาวาจจะเป็นคนให้เกิดมีวาจาเป็นทิพพ์พูดอะไรใครก็ชอบฟัง การไม่ละเมิดข้อสุราจะมีรายจะเป็นปัจจัยให้เราไม่เป็นโรคโปวดหัวไม่เป็นโรคปาสศรีและไม่เป็นโรคา้าอย่างนี้เป็นต้นแต่การตรงกันข้ามถ้าเราละเมิดปัญญเวรห้าประการคือหนึ่งมีจิตโทษร้ายฆ่าสัตว์ชีวิตอย่างนี้ถ้ากลับมาเกิดเป็นคนอีกจะเป็นคนมีโรคมากและมีอายุสั้นพลันตายอายุไม่ถึงอายุไขสอง ถ้าหักว่าเราละเบิดข้อที่นาทานทรัพย์สมบัติจะเสียหายเพราะไฟไหมถูกโจรลักน้ำท่วมน้นลมพัดให้เสียหายถ้าเราละเมิดข้อการเมศสมิชาจาร์เกิดมาเป็นคนคนในปกครองจะว่ายากสอนยากไม่ไม่อยู่ในอาวาตถ้าละเมิดในข้อมุสาวาดชอบผู้โกหกมทิเต อย่างนี้ถ้าเกิดมาเป็นคนเราพูดดีแล้วพูดตรงไม่มีใครอยากฟังพูดแล้วมีใครอยากเชื่อถ้าการดื่มสุราแลามีไรจะเป็นปัจจัยเราเป็นโรคปวดหัวเป็นโรคเสมองสัสตว์และเปนะน็นโรคปาจ้งขอบรรดาแท่นพุทธสาวที่ชุนั้ายโดยทุนนาจงพากันปฏิบัติตามคําปฏิญาณตนให้ครบถ้วนถ้าท่านเป็นคนรักตัวเองถ้าปฏิบัติไม่ครบถ้วนทุกคนหวังได้ถึงอบายภูมิ เกิดเป็นมนุษย์แล้วก็สามารถจะเป็นตายจากความเป็นมนุษย์ก็ไปเกิดเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นสุรกายบ้างเป็นสัติฉันบ้างแต่เกิดมาก็ต้องรับผลรับผลปัญญเวน่าปริการตามที่กล่าวมาแล้วฉะนั้นขอบรรดาต่หพุทธบริษัททุกคนให้ปฏิบัติตนตามนั้นถ้าหวังดีกับตนเองสำหรับข้อวัดปฏิบัติต่อไปท่านที่ปฏิบัติตนแล้วทวคม ก็ไม่จําเป็นต้องนั่งทรมานกายเพราะการจเจริญพระกรรมฐานไม่ถือเป็นการนั่งอย่างเดียวจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะนอนก็ได้ได้ทั้งสี่อย่างถ้าทางที่ด,ดีทุกคนเหนื่อยยากเพราะตั้งแต่เวลาเช้าเมื่อตื่นมเมื่อไรก็ใช้จิตคิดเหมือนนั้นก็เมื่อจิตคิดก็ถือว่าเป็นการทํางานมีความเหน็ดเหนื่อยทุกคนในพักผ่อน จะนอนก็ได้เวลาจะนอนกราบพระลงไปที่หมอนก่อนสามครั้งตั้งใจนึกถึงรูปพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์และท่านผู้มีคุณนอนแล้วรวบรวมกำลังใจจับคำภาวนาแล้วลมหายใจเขาออกพอสมควรจับพระรูปพระโฉพองค์สมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้าชัดเจนแจ่มใสพุ่งใจไปพะจุลามุนีเจดียสถานนมสักการพระพุทธเจ้าที่นั่นพร้อมในพระอรหันต หลังจากนั้นไปบรรดุกมพลศิระอาจไปไหว้ท่านผูมีคุณหลังจากนั้นทุกคนพุ่งจิตปณิพันธ์มาสการพระเจ้าเข้าอยู่ในสถานที่ของเราเพราะทุกคนได้หมดแล้วเพราะถึงมโนยิทธิและก็ตัดสินใจอยู่ตรงนั้นจะพบใครก็ได้ขณะที่อยู่ตรงนั้นตัดสินใจว่าถ้าร่างกายพังมาไรเขามาที่นี่แห่งเดียว เวลาที่ขึ้นไปอย่างนั้นทา้า่างกายจะหลับปล่อยหลับไปเลยจะดึงไว้เพราะถ้าหลับในขณะที่ทําสมาธิวิปัสสนาญาณอารมณ์จิตจะผ่องใสจะมีการหายเหนื่อยตื่นขึ้นมาจะมีรมชุ่มชื่นสาหรับเวลาเช้าตรู่ถ้าตื่นขึ้นมาทุกคนในนวัสการพระรัตนตรยัยเสร็จปริยานตนพระพุทธมามะกะหลังจากนั้นรวบรวมกําลังใจ เข้าใช้มโนยิทธิพุ่งใจไปพระจุลามุนีเจดีสถานถ้าไปบรรดุรัมพสิระอาจไหว้ท่านผู้มีคุณไปพระนิพันธ์ไหว้พระเจ้าหลังจากนั้นจะไปวิมายของเราแล้วไปที่ไหนก็ได้แล้วก็ตัดสินใจว่าขึ้นชื่อว่าความชั่วแดนแห่งความชั่วคือเมืองมนุษย์เราไม่ต้องการเกิดอีกแดนของเทวดาและภมสุขไม่จริงและไม่ต้องการเกิดอีกเราต้องการคือพระนิพันธ ถ้ามีโอกาสให้ทุกคนใช้ปุกเพนิวาสานุติยานคือระลึกชาติถอยหลังว่าเราเคยเคยเกิดเป็นมนุษย์มากี่ชาติแต่ในชาติเรามีความสุขและมีความทุกข์ถ้าขน,นะใดคิดว่าเรามีความสุขให้ทราบว่าเวลานั้นเราเห็นผิดไปแล้วใช้ไม่ได้ทุกชาติของมนุษย์ที่มีแต่ความทุกข์เราเกิดจะเป็นมนุษย์อยงอย่างเดียวใช่ไหมความจริงแล้วมันก็ไม่ใช่ถอยหลังไปดู เพื่อต้องการเกิดเป็นมนุษย์อยากจะรู้ต้องการเกิดเป็นมนุษย์กี่ชาติก็ดูขอดูภาพมนุษย์ชาติแล้วหนึ่งภาพความเป็นอยู่เป็นไงมีความทุกข์ขนาดไหนเกิดกเกิดแล้วมีแก่มีเจ็บมีตายมีทุกข์ร้อนขนาดไหนดูไว้แถอยหลังไปเราเคยเกิดเป็นสติฉันประเภทไหนบ้างขอดูภาพทั้งหมดชนิดละกี่ชาติขอถือเห็นชาติละตัวลว้วก็จะทราบว่าเราเคยเกิดเป็นสติฉันมาเยอะ ต่อไปก็ขอดูไปสมัยเป็นอสุรกายบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นสัตว์นรกบ้างเราก็เห็นว่าการเกิดแต่คราวเต็ไมไปด้วยความทุกข์ต่อไปก็ดูชาติในการเกิดเป็นเทวดาแล้วผมเราก็เกิดมาแล้วแต่อย่างหลายชาตินับชาติไม่ทวนเราก็ไม่สามารถจะทรงตนอยู่ได้ต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่มีความทุกข์ปุเพนิวาสานิยานคือการระลึกชาติได้เป็นปจัจจัยเกิดที่ปิทาอยางคือความเบื่อหน่าย เป็นปใจใัจจัยเป็นพระรารในถึงนิพพานเร็วฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกคนที่ปฏิบัติธรรมนี้ให้ตั้งใจใช้ปุเพนิวาสามุิญาณให้มากท่านจะเข้านิพพานได้ตามความประสงค์ของคอง์สมเด็จพระพู้มีพระภาคเจ้าต่อนนี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทำจิตให้สบายตามอารมณ์ของตนทุกคนสวัสดี